สุโขทัย ราชอาณาจักรไทยโบราณแห่งแรกที่ถือกันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชาติไทยโดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางมาดูกันว่าอาณาจักรที่มีอายุราว 200 ปีแห่งนี้มีพัฒนาการหรือเหตุการณ์ที่โดดเด่นในแต่ละยุคสมัยอย่างไรบ้าง ชาวไทยกลุ่มต่างๆได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคเหนือของไทย ชินกาลมาลีปกรณ์เรียกภูมิภาคนี้ว่าสามเทสะหรือสยามเทสะหมายถึงถิ่นฐานของชาวไทยหรือเสียมที่เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 7 ซึ่งเป็นเขตอิทธิพลอารยธรรมของมอญรัฐหริภุญชัยและในคริสตศตวรรษที่ 10 ชาวไทยเลืองบรรพชนกษัตริย์สุโขทัยได้อพยพลงมาจากลุ่มแม่น้ำอูน้ำโขงเข้ามาตั้งชุมชนเหนือดินแดนแถบลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่านในเขตอิทธิพลของอารยธรรมขอมรัฐละโวซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องคนไทยแต่ละกลุ่มอพยพมาจากไหนและเพราะอะไรสามารถรับชมต่อได้ที่คลิปไทยสยามไทยคนไทยมาจากไหน ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 12 ตามจารึกวัดศรีชุมศิลาจารึกหลักที่ 2 พ่อขุนศรีนาวนำถุมแห่งเมืองศรีสัชนาลัยเฉลียงผู้นำชาวไทยทำสงครามกับอีแดงเพลิงผู้นำชาวมอญจากการชนช้างทำให้พ่อขุนศรีนาวนำถุมได้เมืองสุโขทัยมาครองในปีคริสตศักราช 1157 ส่งผลให้ผู้นำชาวไทยเปลี่ยนผ่านขึ้นสู่ชนชั้นปกครองโดยพ่อขุนศรีนาวนำถุมครองสองนครคือเมืองศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางสำคัญส่วนเมืองสุโขทัยถือเป็นสถานีการค้าในยุคนั้นนับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยในต้นคริสตศตวรรษที่ 13 ราวปีคริสตศักราช 1181 หลังสิ้นรัชกาลของพ่อขุนศรีนาวนำถุมขอมสบาดโขนลำพงขุนนางขอมได้ยกทัพมายึดสุโขทัยทำให้สุโขทัยกลายเป็นเมืองประเทศราชของเมืองพระนครธมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พ่อขุนผาเมืองแห่งเมืองราชพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุมและเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้รับพระราชทินานามว่ากำมระเตงอันศรีอินทรปตินทราทิตพร้อมพระขันชัยศรีอันเป็นสัญลักษณ์แห่งสิทธิ์ในการปกครองได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางกลางหาวแห่งเมืองบางยางทำศึกขับไล่ขอมและยึดเมืองสุโขทัยคืนมาได้สำเร็จในปีคริสตศักราช 1238 ในจังหวะที่อาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจพ่อขุนผาเมืองทรงประกาศพระองค์เสมอด้วยกษัตริย์ขอมยกเมืองสุโขทัยให้แก่พ่อขุนบางกลางหาวถือเป็นการประกาศอิสรภาพจากเมืองพระนครธมไปในตัวพ่อขุนบางกลางหาวสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงอาณาจักรสุโขทัยได้รับการสถาปนาขึ้นในปีคริสตศักราช 1238 โดยเปลี่ยนผ่านจากราชวงศ์ศรีนาวนำถุมสู่ราชวงศ์ศรีอินทราทิตหรือราชวงศ์พระร่วงที่วางรากฐานการปกครองแบบพ่อปกครองลูกสุโขทัยกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของคนไทยในเวลาต่อมาอารยธรรมไทยเริ่มรวมศูนย์ขึ้นที่นี่ปลายคริสตศตวรรษที่ 13 อาณาจักรสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระมหากษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์พระร่วงสุโขทัยได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการค้าทางบกด้วยทำเลที่ตั้งและนโยบายเศรษฐกิจที่เน้นการค้าเสรีดังปรากฏในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงศิลาจารึกหลักที่ 1 ว่าใครจะใคร่ค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้าม้าค้าโดยไม่มีการเก็บจะกอบหรือภาษีผ่านด่านการปกครองแบบพ่อปกครองลูกยังปรากฏชัดเจนในยุคนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงการร้องทุกข์กับกษัตริย์ได้ด้วยการสั่นกระดิ่งซึ่งแขวนไว้ที่หน้าประตูวังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างกษัตริย์กับประชาชนการทำสงครามและการผูกสัมพันธ์แบบบ้านพี่เมืองน้องทำให้อาณาเขตของสุโขทัยในรัชสมัยนี้กว้างขวางที่สุดศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงบรรยายไว้ว่าทิศเหนือขยายไปถึงเมืองชวาหลวงพระบางทิศใต้ขยายไปถึงเมืองนครศรีธรรมราชสุดแหลมมาลายูทิศตะวันตกถึงเมืองมอตมะหงสาวดีพะโคและทิศตะวันออกข้ามฝั่งโขงไปถึงเวียงจันทร์ศรีโคตบูรณ์อักษรไทยลายสือไทยถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยพ่อขุนรามคำแหงในปีคริสตศักราช 1283 โดยดัดแปลงจากอักษรขอมหวัดและอักษรมอญลายสือไทยนั้นถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญและเป็นรากฐานของภาษาและวรรณกรรมไทยในปัจจุบันโดยศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงถือเป็นหลักฐานการใช้ภาษาไทยที่เก่าแก่ที่สุดศิลาจารึกหลักที่ 1 ที่พ่อขุนรามคำแหงสร้างขึ้นถูกค้นพบโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งทรงผนวดในปีคริสตศักราช 1833 ศิลาจารึกนี้ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์การปกครองวิถีชีวิตสังคมและวัฒนธรรมของสุโขทัยในยุคแรกเริ่มรวมถึงการประดิษฐ์อักษรไทยโดยยูเนสโกยกย่องให้ศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกด้วยในยุคนี้มีการรับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชมาประดิษฐานที่เมืองสุโขทัยอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากลังกามาเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นไปได้ว่าเพื่อปฏิเสธมหายานหรือวัชรยานแบบขอมเพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้ชาวไทยที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาคทำให้พระพุทธศาสนาได้วางรากฐานมั่นคงในอาณาจักรสุโขทัยและเผยแผ่ไปยังหัวเมืองต่างๆในราชอาณาจักรศาสนาพุทธจึงกลายเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาจนถึงทุกวันนี้อาณาจักรสุโขทัยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติโดยเฉพาะจีนหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากเอกสารจีนหยวนสื่อระบุว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งจีนเรียกว่าการมู่ติงได้ส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชวงศ์หยวนหลายครั้ง โดยครั้งแรกคาดว่าเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1292 ทำให้ราชสำนักจีนยอมรับสถานะของสุโขทัยเซียนซึ่งส่งผลดีต่อการค้าและความมั่นคงของสุโขทัยอย่างมากสุโขทัยยังรับวิทยาการการทำเครื่องสังคโลกมาจากจีนอันเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตเครื่องเคลือบดินเผาในอาณาจักรโดยมีแหล่งผลิตหลักอยู่ที่เมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยเครื่องสังคโลกสุโขทัยมีชื่อเสียงด้านลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เนื้อแกร่งทนทานและเทคนิคเคลือบสีเขียวไข่กาต่อมาเครื่องสังคโลกนี้ได้กลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 15 ถึงกลางคริสตศตวรรษที่ 17 โดยเฉพาะในช่วงที่การผลิตเครื่องถ้วยจากจีนซบเซาลงทำให้สังคโลกสุโขทัยเข้าไปครองตลาดแทนอาณาจักรสุโขทัยเริ่มประสบปัญหาความอ่อนแอในรัชสมัยพระยาเลอไทยกษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์พระร่วงหัวเมืองที่เคยยอมรับอำนาจกันเริ่มแยกตัวเป็นอิสระข้อมูลจากเอกสารจีนหยวนสื่อปีคริสตศักราช 1299 ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยในยุคนี้เสื่อมลงและไม่ได้รับการยอมรับจากราชสำนักจีนนักเมื่อเทียบกับสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพราะขอพระราชทานเครื่องยศที่เกี่ยวกับม้าแต่กลับได้เพียงเสื้อด้ายกรองทองมาเท่านั้น ตามธรรมเนียมการสืบราชสมบัติของราชวงศ์ศรีอินทราทิตหรือราชวงศ์พระร่วงยึดหลักจากพ่อไปลูกหรือจากพี่ไปน้องแต่หลังพระยาเลอไทยเสด็จสวรรคตอาณาจักรสุโขทัยก็เกิดความไม่มั่นคงภายในเนื่องจากการแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างสองราชวงศ์คือราชวงศ์ศรีนาวนำถุมกับราชวงศ์ศรีอินทราทิตหรือราชวงศ์พระร่วงสุดท้ายพระยาง่วนนำถุมครองราชย์ต่อเป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 ก่อนจะถูกพระยาลือไทยลิไทยโค่นล้มคืนอำนาจแก่ราชวงศ์พระร่วงในกลางคริสตศตวรรษที่ 14 อาณาจักรสุโขทัยกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งเมื่อพระยาลือไทยลิไทยกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์พระร่วงรวบรวมหัวเมืองที่แยกตัวออกไปให้กลับมาอยู่ภายใต้อำนาจและเปลี่ยนการปกครองจากพ่อปกครองลูกสู่ธรรมราชาโดยมุ่งปกครองด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่มาของสมัญญาพระมหาธรรมราชาที่ 1 ลิไทยและกษัตริย์องค์ต่อๆมาก็ใช้คำว่าพระมหาธรรมราชาสืบต่อมาในอีกหลายๆรัชกาลยุคของพระมหาธรรมราชาลิไทยเฟื่องฟูมากเรื่องพุทธศาสนาทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงซึ่งถือเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเล่มแรกของไทยทั้งยังมีการสร้างสรรค์ศิลปะสุโขทัยแท้ขึ้นมาโดยมีเอกลักษณ์เด่นคือสงบงามอ่อนช้อยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางลีลาพระพุทธรูปปางมารวิชัยเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินหรือทรงดอกบัวตูมเจดีย์ทรงกลมแบบลังการะฆังคว่ำเป็นต้นรวมทั้งมีการสร้างและบูรณะวัดวาอารามมากมายจารึกวัดศรีชุมศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 2สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นราวปีคริสตศักราช 1341 ถึง 1367 โดยพระมหาเถรศรีสัทธาราชจุรามุนีผู้มีเชื้อสายของราชวงศ์ศรีนาวนำถุมเพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ก่อนการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยที่ผู้คนอาจลืมไปว่าวงศรีนาวนำถุมมีบทบาทมากแค่ไหนอาจเพราะความสัมพันธ์ของสองราชวงศ์ไม่ค่อยดีจารึกวัดศรีชุมจึงถูกซ่อนหรือถูกเก็บให้พ้นหูพ้นตาก่อนที่พลโทพระยาสโมสรสรรพการจะพบศิลาจารึกหลักนี้ในอุโมงค์วัดศรีชุมเมื่อขึ้นไปตรวจค้นศิลาจารึกเมืองสุโขทัยในปีคริสตศักราช 1887 สุโขทัยต้องเผชิญแรงกดดันจากภายนอกเมื่ออาณาจักรทางใต้คือกรุงศรีอยุธยาได้ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1350 และเริ่มแผ่อิทธิพลขึ้นมาอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่งพระมหาธรรมราชาลิไทยเคยเสียเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรสุโขทัยให้แก่อยุธยาแม้สุดท้ายจะขอเวนเมืองคืนมาได้แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าอยุธยากำลังก้าวขึ้นมามีอำนาจเหนือกว่าสุโขทัย ราวปลายคริสตศตวรรษที่ 14 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 15 อาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่รัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่ 2 ถึงที่ 4 ปีคริสตศักราช 1368 ถึง 1438 ถูกแทรกแซงและตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาที่กำลังเรืองอำนาจขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงเวลานี้อาณาจักรสุโขทัยถูกลดทอนอำนาจลง ดินแดนถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือเมืองสองแควพิษณุโลก เมืองสุโขทัย เมืองเฉลียงศรีสัชนาลัย และเมืองชากังราว กำแพงเพชร ทั้ง 4 เมืองปกครองเป็นอิสระต่อกัน และขึ้นตรงต่ออยุธยา ภายหลังที่พระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปาล กษัตริย์องค์สุดท้ายของสุโขทัยสวรรคต ในปีคริสตศักราช 1438 อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาได้ส่งพระราเมศวรบรมไตรโลกนาถผู้มีสายเลือดผสมระหว่างสุพรรณภูมิกับสุโขทัยมาครองเมืองสองแควหรือพิษณุโลก เมืองสองแควยังถูกยกฐานะให้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรสุโขทัยด้วย กลางคริสตศตวรรษที่ 15 สุโขทัยถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาโดยสมบูรณ์ เมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นครองราชย์ในปีคริสตศักราช 1448 เป็นพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา และปฏิรูปการปกครองเพื่อรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง สุโขทัยจึงกลายเป็นหัวเมืองเหนือของอยุธยานับตั้งแต่นั้น เป็นอันสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัยที่มีอายุกว่า 2 ศตวรรษ อย่างไรก็ตาม จิตวิญญาณสุโขทัยไม่ได้หายไปไหน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกในปีคริสตศักราช 1991 ถือเป็นแหล่งรวมโบราณสถาน สถาปัตยกรรม และศิลปกรรม ที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีในปัจจุบัน